การปะยางรถยนต์มีกี่แบบ และปะยางแบบไหนดีที่สุด เชื่อว่าหลายๆ คนเคยประสบปัญหายางรั่วนะคะ ยางรั่วก็เกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่นการเหยียบตะปูเจอเศษหิน ยางเสื่อมสภาพเนื่องจากใช้มานานนะคะ หรือว่าบรรทุกหนักเกินไปค่ะ การปะยางแต่ละแบบแตกต่างกันนะคะ เราต้องดูว่ายางที่เสียหายนะคะ เสียหายบริเวณใดและเหมาะกับการปะแบบไหนค่ะ การปะยางแบ่งเป็น 3 ประเภทนะคะ 1. ปะแบบแทงใยไหม 2. แบบสตรีมร้อน และ 3. สตรีมเย็นค่ะ วิธีแรกการปะยางแบบแทงใยไหมนะคะ เป็นการปะยางที่เหมาะสำหรับใช้ชั่วคราวค่ะ เป็นวิธีการซ่อมแซมยางในเบื้องต้นค่ะ หรือซ่อมแซมยางรถยนต์ได้ในกรณีฉุกเฉิน เหมาะสำหรับซ่อมรูรั่วขนาดเล็กนะคะ ส่วนมากใช้เมื่อยางรถยนต์ถูกตะปูหรือเหล็กแหลมทิ่มค่ะ ข้อดีคือปะยางได้โดยไม่ต้องถอดยางออกค่ะ ประหยัดเวลา แล้วก็อุดรูรั่วขนาดเล็กได้ดีค่ะ ข้อเสียก็คือไม่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะเท่าแบบสตรีมนั่นเอง ต่อมาวิธีที่2นะคะ มีความทนทานมากกว่าปะยางแบบแทงใยไหม และสามารถใช้ยางได้ต่อเนื่องนะคะ จนกว่ายางจะหมดสภาพเลย ซึ่งการปะยางประเภทนี้นะคะ จะใช้กรณีที่ยางโดนตะปูน็อตเหล็ก หรือว่าเศษแก้วบาดค่ะ วิธีการปะนะคะ จะต้องถอดยางออกมาเพื่อปะที่ด้านในค่ะ เพราะเป็นการอุดรอยรั่วด้านในของตัวยาง ขั้นตอนการปะแบบสตรีมร้อนจะใช้แผ่นยางขนาดเล็กมาแปะไว้ที่รอยรั่วค่ะ หลังจากนั้นจะใช้เครื่องกดความร้อนช่วยสมานเนื้อยางให้กลายเป็นเนื้อเดียวกัน จึงทำให้มีความทนทานมากกว่าปะยางแบบแทงใยไหม ข้อดีของเขานะคะก็คือรอยรั่วจะมีความแน่นสนิทที่สุดค่ะ ทนต่อความร้อนและรับน้ำหนักได้ดี และข้อเสียนะคะ หากเป็นยางที่ไม่มียางในนะคะ ความร้อนจะทำให้โครงสร้างของยางเสียหายได้ค่ะ แต่หากเป็นยางแบบมียางในอาจทำให้ยางเกิดการผิดรูปได้ค่ะ และทำให้เกิดความเสียหาย หรือยางอาจบวมในเวลาต่อมา โดยจะเกิดขึ้นรอบๆบริเวณแผลปะที่ถูกความร้อนค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ เป็นการปะยางแบบสตรีมเย็น สำหรับการปะยางแบบสตรีมเย็นจะมีวิธีการที่คล้ายกับแบบสตรีมร้อนเลยค่ะ แต่จะไม่มีกระบวนการความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยจะมีการอุดรอยรั่วจากด้านในเหมือนกัน แต่มีการเริ่มต้นที่ต่างกันค่ะ โดยจะมีการขัดยางรอบรูรั่วให้สากค่ะ จากนั้นจะทากาวแบบพิเศษค่ะ และจึงใช้การแปะแผ่นยางขนาดเล็กเพื่ออุดรอยรั่ว ทุบให้แน่นก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะช่วยสมานรอยรั่วไม่ให้มีลมรั่วออกมาค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะมีความทนทานเหมือนกับสตรีมร้อนเลยค่ะ และสามารถใช้ยางต่อได้จนหมดสภาพค่ะ แล้วก็ไม่มีการส่งผลต่อโครงสร้างยางด้วย ข้อดีของเขาเลยนะคะ ปิดรอยรั่วบนยางได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็สามารถใช้กับรถยนต์ทุกประเภทเลย แต่ว่าข้อเสียนะคะ รอยที่ปะอาจมีการรั่วซึมได้ง่ายค่ะ เพราะรอยรั่วด้านนอกไม่ได้รับการปิดหรือบังเอาไว้นั่นเอง